สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับ Ura's Kitchen แม่บ้านเยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทำ Apfelmus Rahmkuchen นะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างว่า Apple and Cream Cake ก็ได้ค่ะ ส่วนผสมและอัตราส่วนทุกอย่างอูเขียนไว้ด้านล่างวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาเริ่มทำโดยการตีไข่ใส่น้ำตาลค่ะ เราตีไม่นานนะคะ ถ้าตีนานเกินไปมันก็จะทำให้แบบเนื้อขนมมันเหนียว มันหยาบนะคะ ตีประมาณสี่นาทีค่ะ ถ้าใช้เครื่องแบบนี้ตี แต่ถ้าถ้าใครใช้เครื่องที่เป็นมือตีอะค่ะ เอ่อ อันนั้นประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็ใส่ เอ่อ กลิ่นวานิลลาลงไปค่ะ แล้วเราก็จะหันมาผสมผงฟูกับแป้งให้เข้ากันไว้นะคะ คือถ้าใครไม่มีแป้งเค้กอย่างอูวันนี้อูก็จะผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์บวกกับแป้งข้าวโพดนะคะ แต่ถ้าใครมีแป้งเค้กก็ใช้แป้งเค้กอย่างเดียวได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสี่นาทีแล้วค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงขนาดตั้งยอดได้อะค่ะ เป็นเนื้อเหลวๆอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาร่อนแป้งที่เราผสมเอาไว้เมื่อกี้นะคะ กับผงฟูค่ะ ถ้าใครสังเกตเห็นคือตอนนี้เจ้าตัวแสบคือยุ่งมากเลยค่ะ ดันแม่ออกไม่ยอมให้แม่ทำขนม แล้วตอนนี้เราก็ใส่หัวตี ตีอีกอย่างรวดเร็ว คือตีความเร็วประมาณกลางๆค่ะ แต่ว่าตีแค่ประมาณ สิบห้าวิ ยี่สิบวิ พอให้มันเข้ากันค่ะ อย่าตีนานนะคะ ถ้าตีนานมันจะเสียวอลลุ่มค่ะ แล้วอูก็จะใช้เนยทาให้ทั่วๆกับ พิมพ์ของเราค่ะ แล้วก็ค่อยเทเนื้อเค้กลงไปค่ะ เกลี่ยๆให้มันเท่าๆกัน โดยเฉพาะตรงมุมนะคะ เกลี่ยๆแย่ๆมันไปค่ะ ให้มันทั่วถึง หรือว่าจะใช้ที่ตัดแป้งอย่างของอูเกลี่ยแบบนี้ก็ได้ค่ะ เกลี่ยเสร็จแล้วก็เคาะๆให้ลมอากาศมันออกค่ะ เราก็เอาเข้าเตาอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาประมาณยี่สิบนาทีค่ะ ผ่านไปประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้วอูก็จะเช็คเนื้อเค้กดูว่ามันสุกทั่วถึงหรือเปล่านะคะ เช็คดูอย่างนี้ค่ะ เอาไม้แหลมๆเสียบลงไป ถ้ามันไม่ติดขึ้นมาก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะ เสียบลงไปหลายๆจุดค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่นะคะ อาจจะไม่ทั่วถึง นี่ค่ะสุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แกะออกจากพิมพ์แล้วก็ปล่อยให้เย็นค่ะ พอรู้สึกว่าเนื้อเค้กจะเย็นแล้วนะคะ เราก็มาทำขั้นต่อไปค่ะ คือแอปเปิลมูสค่ะ อุจะซื้อเอานะคะ เป็นกล่องแบบนี้ถูกๆนะคะ ทางยุโรป ถ้าที่เมืองไทยหายากก็ทำเองก็ได้ค่ะ อูเขียนวิธีทำไว้ด้านล่างวิดีโอนะคะ ทำง่ายๆค่ะ จะปั่นหรือไม่ปั่นให้เป็นเนื้อละเอียดก็ได้นะคะ สูตรนี้ ส่วนผสมวิธีทำอูเขียนไว้ด้านล่างนะคะ เราจะมาเริ่มทำโดยการที่เอาเจลาตินมาแช่น้ำไว้ค่ะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ วิธีแช่ก็สลับกันไปแบบนี้นะคะ วางขวางกันมันจะได้ไม่ติดกันนะคะ วางคนละแนวกันสลับกันไปค่ะ ประมาณ ห้า นาที เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เราก็มาปั้นๆน้ำออกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ พอให้มีน้ำขลุกขลิกเหลืออยู่นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปละลายในไมโครเวฟค่ะ ถ้าใครไม่มีไมโครเวฟละลายในหม้อก็ได้นะคะ แต่ไฟต้องอ่อนมากๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆละลายไปค่ะ นี่ค่ะ อูจะปรับไมโครเวฟเป็นโปรแกรมละลายน้ำแข็งใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าร้อนมากเกินไปมันก็จะตายได้นะคะ มันจะไม่ทำงานค่ะ นี่ค่ะ ประมาณ สามสิบ วิแล้วออกมาคนแล้วเอาเข้าไปใหม่ แล้วก็เอาออกมาคนแล้วก็เข้าไปใหม่จนกว่ามันจะใสๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอามาผสมกับแอปเปิลมูสโดยที่ตักแอปเปิลมูสมาใส่เจลาตินในถ้วยก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันช็อกอุณหภูมิเวลามันที่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยเทลงไปในแอปเปิลมูส ระหว่างที่เทลงไปต้องรีบคนเลยนะคะ แล้วก็คนตลอดเวลา เพราะว่าเจลาตินถ้ามันจับตัวกันเลยนี่มันจะ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ ไอเป็นไตๆเหรอคะ เราต้องรีบคนๆนะคะ ระหว่างที่เทลงไป เสร็จแล้วก็รีบเทใส่ขนมค่ะ ขนมก็คือเอาใส่ถาดไว้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็เกลี่ยๆให้เท่ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้าปิดพักไว้ได้เลยค่ะ พักไว้ในตู้เย็นก็ดีนะคะ มันจะได้เซ็ตตัวเร็วๆ แล้วเราก็จะมาทำขั้นต่อไปค่ะ คือมาแช่เจลาตินไว้แบบเดิมเลยค่ะ สำหรับจะทำตัวครีมนะคะ พักไว้ ห้า นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็หันมาตีวิปปิ้งครีมนะคะ โดยที่โถและตะกร้อต้องเย็นจัดนะคะ โดยเฉพาะที่เมืองไทยอากาศร้อน ต้องเอาโถและตะกร้อเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ คือถ้าใครมีเจลแข็ง เจลเย็น หรือเขาเรียกอะไรที่บ้านเราค่ะ เอ่อ ก็ดีนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ผ้าแบบนี้นะคะ ชุบน้ำแล้วก็ใส่ถุงพลาสติก ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ มันก็จะเย็นแล้วเราก็เอามาครอบ เอ่อ โถไว้นะคะ ระหว่างที่ตี มันจะได้เย็นตลอดเวลาค่ะ เทวิปปิ้งครีมลงไป แล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะหันมาผสม ซาวครีมหรือ Schmand นะคะ ผสม น้ำตาลวานิลาหรือกลิ่นวานิลาก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งค่ะ คนๆให้เข้ากันค่ะ ใช้คนเอานะคะ ไม่ตีนะคะ คนเข้ากันดีแล้วเราก็หันมาดูวิปปิ้งครีมของเราที่ตีไว้ค่ะ ดูเวลาด้วยนะคะ อย่าตีนานเกินไปนะ อย่าให้มันถึงขนาดกับเหลืองๆนะคะ แค่ให้มันอยู่ตัวแบบนี้ก็พอค่ะ แล้วก็คำนึงถึงเจลาตินเราด้วยนะ เอามาปั้นออกแล้วให้มีน้ำขลุกขลิกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ เอาไปละลายในไมโครเวฟเหมือนเดิมค่ะ จะได้ใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเช่นกันค่ะ ของเย็น ก่อนที่จะผสมก็ต้องปรับอุณหภูมิมันก่อนแบบนี้นะคะ ให้อุณหภูมิที่มันอุ่นๆหรือร้อนอยู่อ่ะ มันจะได้ไม่ช็อกอุณหภูมิค่ะ ปรับมันแล้วแล้วก็ค่อยเทลงไประหว่างที่เทต้องรีบ คนคนคนตีตีตีเลยนะคะ คนไม่พอค่ะ ต้องรีบตีค่ะ หรือไม่ก็มือนึงใช้เครื่องตีมือนึงเทลงไปจะดีที่สุดค่ะ พอคนผสมซาวครีมเสร็จแล้วเราก็ เทวิปปิ้งครีมที่เราตีเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พายตะล่อมตะล่อม อย่างรวดเร็วแต่ไม่ตีนะคะ ตะล่อมเอาค่ะ ระหว่างนี้อูก็แอบไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกมา เออ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ล้างมือ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คือแล้วกลับมาที่บอกนี่คือกลับมาแล้ว เอ่อ ครีมมันเซ็ตตัว เร็วมาก แล้วมันจะเป็นไตๆอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ควรกำคำนึงถึงเวลาด้วยนะคะ เวลาที่เราผสมเจลาตินลงไปแล้ว ควรจะทำทุกอย่างอย่างรวดเร็วค่ะ อย่างโอ้ยอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะไม่สวย มันจะเป็น เม็ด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 ไตๆแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ที่เมืองไทยเขาเรียกอย่างนี้ไหม <laughs> ก็เข้าใจกันนะคะ เสร็จแล้วเข้าชุ่มเข้าตู้เย็นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ก็ดูเอาเองนะคะ ถ้ามันเซ็ตตัวแล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็เอามาโรย น้ำตาลผสมผงอบเชยแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ มันอร่อยมากๆจริงๆค่ะ มันมีความรสชาติของผลไม้ แล้วก็มีความครีมมี่แบบอร่อยมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆลอง เสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านให้ชื่นใจกันด้วยนะ รับรองว่าเมนูนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถึงหน้าตาไม่ได้แบบหรูหรามากมาย แต่ก็อร่อยมากๆจริงๆค่ะ รอดูผลงานเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ